さあ打てるか。うまく詰めました。まずファーストハーフ見ていきましょう。フィーゴパス、ファブリ・チャマルティ、カウンターを仕掛けます。
先制点欲しかったですからね。
はい。
まだ後半時間あります。
頭だ。
いや、
スルーパスを狙う。
シュートまでいけるか。
シュート。ゲーか。さあフリーだ。
来た。
シュート。
いやー。
さあチャンス。シュート。
来たー。
このゲームの解説は元日本代表。シュート。
来たー。
先制。
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับ คลิปนี้พาทุกคนมาดูนักเตะตำนาน epic คนแรกที่จะรีวิวในแพ็ค Spanish League Attackers ครับผม Luis Figo ครับกับร่าง epic ของเรอัลมาดริดในฤดูกาล 2000-2001 นะครับฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลแรกที่ Luis Figo ย้ายแบบช็อกโลกนะครับผมข้ามฝั่งจากบาร์เซโลนามาสู่ถิ่นซานติอาโกเบอร์นาบิวนะครับผมปีนั้นถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของยุคกาลาติกอสยุคแรกก็ว่าได้นะครับผมซีดานยังไม่มีนะครับเบคแฮมยังไม่มานะครับผมโรนัลโด R9 ก็ยังไม่มานะครับผมแต่พวกเขายังมีโรเบโตคาร์ลอสลาอูกอนซาเลสนะเฟอร์นันโดเอโรนะครับก็แหมเอ่ยชื่อมาแต่ละคนต้องรู้จักแน่นอนนะครับผมไม่ว่าเรอัลมาดริดยุคไหนก็ตามนะครับความแข็งแกร่งของเรอัลมาดริดเนี่ยถึงแม้ว่าจะยังไม่มีซูเปอร์สตาร์ระดับโลกคนอื่นๆนะครับผมที่ตามมาภายหลังเนี่ยแต่ก็เพียงพอที่จะคว้าแชมป์ลาลิก้าในฤดูกาลนั้น และเป็นการคว้าแชมป์ลาลิก้าสมัยที่ 28 ของเรอัลมาดริดนะครับโคตรสุดยอดตลอดกาล <laughs> Luis Figo ตอนอยู่บาร์ซ่าเนี่ยได้แชมป์ลาลิก้า 2 สมัยนะครับ 97 98 และ 98 99 ส่วนปี 99 2000 นะครับแชมป์ตกเป็นของทีมที่ 3 ที่ไม่ใช่บาร์ซ่าและมาดริดก็คือดิปอร์ติโวลาคอรุญญานะครับส่วนปีนี้นะครับที่เป็นร่างของ Luis Figo ก็คือ 2000 2001 นะครับฟิโก้ก็ยังมาคว้าแชมป์ลาลิก้ากับอีก 2 ครั้งนะรวมปี 2001 2002 ด้วยนะครับผมตอนไปอยู่อินเตอร์ก็คว้าแชมป์ซีรีอาเรียกได้ว่าโอ้โหไปอยู่ไหนก็ได้แต่แชมป์นะครับนี่เป็น teaser ที่เกมทำมานะครับสำหรับ Luis Figo อาจจะเป็นการทำมาเป็นสั้นๆนะช่วงคั่นเวลาหรือเปล่าไม่รู้มันเป็น teaser ประกอบกับใน teaser ใหญ่ของแพ็ควันพฤหัสบดีนะครับผมแต่ว่าค่าพลังก็ไม่น้อยหน้านะจ๊ะค่าพลังร่างนี้ของ Luis Figo ไปถึง 103 นะจ๊ะ <laughs> สไตล์เป็น Prolific Winger นะครับ ตำแหน่งเนี่ยบาดใจมากครับผมสามารถยืนได้ทั้งปีกซ้ายปีกขวา ปีกต่ำปีกสูงนะครับ หน้าต่ำหรือ AMF ก็ยืนได้ครับค่าพลังไม่ตกนี่ยืนต่ำก็ได้นะครับผมฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้หมด AMF ก็ยืนได้หน้าต่ำก็ยืนได้นะครับผมและที่สำคัญ pattern ค่าพลังของ Luis Figo น่าสนใจมาก คุณจะเล่นแบบแนวตัดเข้ามายิง หรือว่าจะเล่นเอาไว้เปิดก็ได้ครับผม booster เป็น ball carrying นะครับการไปกับบอลนะฮะก็เพิ่ม dribbling tight possession speed และ balance นะครับผมบอกเลยค่าพลังการเลี้ยงบอลโคตรโหดนะฮะโคตรโหดนะครับผมอัพแบบไหนดีละจ๊ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวอัพให้ดูนะครับผมพักหลังนี่ตัวท็อปในแพ็คออกมานี่ค่าพลังต้อง103 104 103 104 103 104นะถ้าน้อยกว่า103นี่คือ น่าน้อยใจนะมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมอีกสักปีหนึ่งน่าจะ120นะ อ่ะ อัพแบบไหนดีเนาะกด auto นำทางไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูทั้งปีกขวาและปีกซ้ายเลยแล้วกันนะครับผม อัพแบบไหนดีแล้วครับ กด auto ปรับเขาให้ไปก่อน 4 4 12 9 8 1 นะครับ ถ้า auto แบบไม่ได้ปรับอะไรมันก็จะได้ 103 นะครับ แต่มันมีติ่งอยู่1 point นะครับ ก็คือ Aerial Strength นะครับผมมันใส่1 point ดู pattern ค่าพลังก่อนกูดูค่าพลังเลี้ยงบอลดิ อันนี้ยังไม่รวม boost นะ 90 95 95 แล้วเนี่ย รวม boost อีกจะเป็นเท่าไหร่นะครับทุกคน ลูกโค้งใน 88 นี้คือยังไม่รวม boost นะครับผม เลี้ยงบอลเก่ง speed ต้นดีซะด้วยนะครับ 89 แล้ว passing ดีซะด้วยนะครับ เอาไว้เปิดไง ถ้าเกิดใครชอบปีกสายเปิด เน้นๆกับปีกสายตัดเข้ามายิงนะครับผมตัวนี้ pattern ค่าพลังไปแนวนั้นเลยนะครับ แถมเล่นได้ทั้ง 2 ฝั่งด้วยนะครับ เอา Aerial Strength ออกก่อนนะครับ 1 แต้มนะครับ แล้วก็ Lower Body Strength นะครับ จาก 8 เหลือ 7 นะครับผมเราจะได้ point คืนมา3 point เอาไปใส่ที่ Dexterity เลยครับผมเพื่อเพิ่ม speed ต้นเพิ่ม balance แล้วก็เกมรุกนะครับผมลงตัวเลยทีเดียวเชียวนะครับผมแบบนี้เลยเดี๋ยวดูนะครับได้ 103 เหมือนเดิมนะครับโค้ช88 ได้ 103 นะครับผมปีกซ้ายก็ได้ 103 ปีกขวาก็ได้ 103 AMF ก็ได้ 103 เดี๋ยวลองเปลี่ยนโค้ชให้ดูนะครับผมเพราะว่านอกจากอลองโซใช้เป๊ป88 ก็ได้นะครับ หรือว่าใช้เจเกนคอปร่างเก่านะ 87 ก็ 103 นะจ้า แต่ถ้าใช้โค้ช85 นะครับผมจะได้ 102 นะครับสำหรับอลองโซก็เอ้ยไม่ใช่อลองโซดิสำหรับหลุยฟิโก้โหหัวใจผมนึกถึงอลองโซตลอดเลยตอนเนี้ย <laughs> โอ้นึกถึงอลองโซ่ตลอดเลยตอนเนี้ย <laughs> ถ้าใช้เทนฮากนะครับจะได้หรือโค้ชคนอื่นที่เป็น 85 นะครับจะได้ตัน 102 นะครับผมถ้าแบบนี้ 103 นะครับตอนนั้นอายุ 29 ปีนะครับดูค่าพลังข้างในดิจ้าโอ้โหเกมรุก 83 ball control 95 dribbling เลี้ยงบอล 100 tight possession เลี้ยงบอลหรือไปกับบอลด้วยความเร็วต่ำ 100 นะครับผมไอตัว lofted pass นี่ 89 บางคนอาจจะอัพให้มัน 90 ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ต้องลด dribbling ลงนะครับแต่จบสกอร์ 81 นะครับผมลูกฟรีคิก90 84 ลูกโค้ง 91 นะจ๊ะโอ้โห ปั่นๆเข้ามายิงตัดๆปั่นๆเข้ามายิงน่าจะเหมาะนะสไตล์นี้อ่ะแต่ meta ตอนนี้มันอาจจะไม่ได้ปั่นมันขนาดนั้นนะครับผมดูศักยภาพความเร็วเป็นไงครับ ไม่ได้ช้า speed 86 speed ต้น 94 นะได้ booster นะ speed ต้นมัน 94 เลยนะครับหลุยฟิโก้แล้วก็ kicking power เตะแรง 88 นะครับ pattern สวยมากนะครับ balance ทรงตัว 90 เพราะว่าเราใส่Dexterity เพิ่มไปเมื่อกี้นะครับความอึดก็ดีด้วยนะครับ 86 นะครับเอ้ยจุดอ่อนอยู่ตรงไหนเนี่ยบอกก่อนนะฮะค่าพลังสวยมากนะครับตำแหน่งก็สวยนะครับผมการใช้เท้าซ้ายอยู่ในเกณฑ์ที่สูงนะครับแต่ยังไม่ได้perfect นะครับผมส่วน skill นะครับผมมี Defense Double Touch หมักเทย turn Sole Control 4 skill ครองบอลฟิโก้ครองบอลดีอยู่แล้วมี 4 skill มานะติดมานะครับ skill ปั่นมีนะครับ skill ยิงจังหวะเดียวมี skill ทำชิ่งมีนะครับแทงทะลุช่อง through passing ก็มี pinpoint crossing ก็มีนะครับผม outside curler ข้างเท้าด้านนอกก็มีนะฮะถ้าจะใส่เพิ่มนะครับก็ใส่ Fighting Spirit ไปนะครับแล้วก็ shooting skill ต่างๆ ที่ยังไม่มีพวก long range shooting dipping shot rising shot นะครับถ้าเปิดได้ก็ใส่เข้าไปนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าหลุยส์ฟิโก้เนี่ยในแง่ของการใช้งานอรรถประโยชน์เนี่ยความหลากหลายในการใช้งานเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์สำหรับใครที่ชอบปีกทั้งปีกตัดเข้ามายิงนะครับผมหรือปีกที่เอาไว้เปิดในยามคับขันได้นะครับผมหรือว่าจะไว้เปิดเป็นหลักเลยก็ได้นะครับเพราะว่าหลุยส์ฟิโก้ตำแหน่งหลักคือปีกขวาแล้วเอามาเล่นฝั่งนี้ก็จะเป็นเท้าหลักคือเท้าขวาเปิดเข้าไปแบบนี้นะ
クリスティアーノ・ロナウドに渡る。スペースに出す。マドリー・チャマルティン、カウンターを仕掛けます。フィーゴ。ベリンガムからフィーゴ。フィーゴ。中央へ。
ボールは持ってますからね。
ครับผมก็จะเป็นเท้าหลักเลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบเปิดหม่งอ่ะเอาหลุยส์ฟิโก้ไปยืนฝั่งนู้นก็ได้
常にリスクマネジメントを頭に入れといた方がいいですよね。
フィーゴ。
นะครับผมแล้วก็ตัดเข้ามายิงด้วยเท้าขวานะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูช่วงท้ายด้วยนะครับหรือว่าเล่นฝั่งนี้แหละนะแต่เวลาตัดเข้าไปยิงเนี่ยเขามีเขา
フィーゴ。
outside curler อยู่แล้วนะครับและยิงแบบข้างเท้าด้านนอกก็ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าจุด
ここはつながりません。フィーゴに渡る。
เด่นของหลุยส์ฟิโก้คือเรื่องของ dribbling เรื่องของการเลี้ยงบอลที่เราเห็นค่าพลังไปแล้วนะครับผม
フィーゴ。
dribbling 100 tight possession 100เนี่ยเลี้ยงบอลความภาคภูมิใจที่มีเกียรติยศศักดิ์ศรีไม่ใช่
ベリンガム。さあフィーゴ。
หมายถึงว่าความคาดหวังของผมนะครับไปเรื่อยนะผมก็ไปเรื่อยความคาดหวังของผมคือนักเตะคนนี้ต้องเลี้ยงบอลติดเท้าดีมากๆนะครับผมนี่คือเมสซี่นี่คือเวสลีย์ชไนเดอร์ที่เราเคยเล่นกันภาพที่คุ้นเคยครับยิงลูกนี้
抜けた。シュリ。カルバハルからフィーゴ。シュート。
อ้าวออกไปไหนแล้วครับพี่โอ้โห
しかし、
จะหนีไปไหน
の中行われるゲームです。
ความคาดหวังของผมคือว่าจะต้องเป็นปีกที่ติดเท้าดีแน่นอน
このゲームの解説は元日本代表伊藤英
เลี้ยงบอลติดเท้าดีนะครับ balance เราก็เพิ่มแล้วเป็น 90 สีฟ้าใช่ปะแต่ครับแต่ครับแต่ครับ3แต่นะฮะผมคิดว่าอาจจะเป็นเพราะ
あとミドル。ここはつながりません。
gameplay ตอนนี้ครับผมพยายามที่จะล็อกเลี้ยงแล้วหลายๆจังหวะนะครับ
来たか。勝負のシーン。
ความรู้สึกมันบ่งบอกเลยนะครับว่าเฮ้ย
シュート。
มันไม่ได้ติดเท้าดีไม่รู้เป็นอะไรนะครับแต่ผมคิดว่าเป็นที่ gameplay นะผมไม่ได้โทษนักเตะนะครับว่าAI
ブスケツからベンゼマ。
ไม่ดีนู่นนี่นั่นนะครับผม dribbling สูงขนาดนี้นะฮะ
さあ打てるか。
tight possession สูงขนาดนี้เนี่ยจังหวะนี้ไม่กินว่ะจังหวะ turn มานี่ตอนนี้อย่าว่าแต่ turn เลยฮะ double touch บางทีแบบแตะยาวบ้างอะไรบ้างนะครับเนี่ยเลี้ยงบอลมัน
フィーゴマッチアップ。ペレール、オフェンスにも貢献度の高いサイドバックです。
ไม่รู้ดิผมตะขิดตะขวงใจนิดนึงนะครับผมแต่ผมยังหวังว่าอัปเดตพฤหัสนี้เนี่ยจะปรับ
ベリンガム。さあつながるか。
gameplay ให้เลี้ยงบอลได้ง่ายขึ้นหน่อยจับบอลหลุดเท้ายากหน่อยนี่ลองเลี้ยง
さあフリーだ。シュート。
curler เอ้ยขออภัยเป็น outside curler นะครับผมปั่นข้างเท้าด้านนอกนะครับเวลาเราจะตัดเข้ามายิงก็ยิงด้วยเท้าซ้ายก็ได้นะครับหรือว่าจะปั่นก้อยก็ได้นะครับผมนี่ตัดลายเข้ามาแล้วยิงหลังเท้าไปเลยจ้า
ルカスを狙う。シュート。
ถ้าเรายังไม่เน้นเลี้ยงล็อกในตอนนี้ใน patch นี้นะครับคุณก็ใช้ความคล่องนะเลี้ยงบอลติดเท้าของเขาให้เป็นประโยชน์นะครับผมเลี้ยงบอลติดเท้า
マドリー・チャマルティ、前半まだシュートまでいけていません。フィーゴへ。足元のクロス。
speed ก็ไม่ได้ช้าตัดลายแบ็กกองหลังนะครับ
こも効かないですね。
サイドのスペースへ走らせる。
ผมแล้วก็วิ่งแซงมานะฮะ
さあフィーゴ。
แล้วก็ปั่นก้อยหรือว่าจะ turn หลอกก็ได้นี่จับซ้ายจับขวาเนี่ยผมว่า
フィーゴに渡る。
dribbling มัน
マドリー・チャマルティン、先制ゴールが決まりました。
dribbling แบบทักษะ skill การเลี้ยงบอลครองบอลใน
1対0。
先制点欲しかったですからね。
patch ตอนนี้มันไม่ได้แบบจ๋ามันไม่ได้ง่ายอ่ะ
はい。まだ後半時間あります。
มันไม่ได้ง่ายบางทีเราเห็นคลิปไฮไลท์นู่นนี่นั่นแบบโอ้โหอลังการงานสร้างนะครับคล่องๆเนี่ยแต่ว่ากว่าจะได้ช็อตแบบนั้นผมเชื่อว่า
いやー、まだ時間ありますからね。この流れを続けたいですよね。
ここはつながりません。
เขาอาจจะไม่ได้เล่นแค่แป๊บปุ๊บแป๊บแป๊บแป๊บแล้วคล่องเลยนะครับผมไปขโมยมา
フィーゴ。
来た。
ปั่นซ้ายนะ
はもう時間がありません。
ก็มันมีความรู้สึกได้นะครับว่าถ้าเราจะเล่นสายเลี้ยงสายล็อกเนี่ยอาจจะต้องรอ
アディショナルタイムは3 分というボールでこのパス。
patch แก้นิดนึงนะครับผมช่วงนี้ก็เล่นแบบบอลจังหวะเดียวหรือว่า
さあフィーゴ。フィーゴ、どうだこのシュート。
อย่าเล่นหลายจังหวะไปก่อนนะครับผมเปิดทางให้เพราะว่าผมใช้กองหน้าเป็นคาริมเบนเซม่านะครับเป็น
はい。
false nine ด้วยเนี่ยพอปีกหลุดแบบนี้เนี่ยก็สบายเลยนะครับความเร็วก็มีในระดับหนึ่งนะครับผม speed ต้นก็ดีนะฮะสำหรับ Luis Figo นะครับไม่ได้เชื่องช้านะครับแต่จริงๆผมคิดว่า Motion การ dribbling การเลี้ยงบอลของเขาอะครับน่าจะทำให้เหมือนกับตอนภาค PES หรือใน Winning นะครับผมมันจะเลี้ยงบอลแบบค่อมๆนิดนึงนะครับหรือว่าบางคนอาจจะบอกว่าแซวว่าเป็นการเลี้ยงบอลแบบท่าคิงคองนะ
の中始まる今日のゲームです。コンディションです。今夜の現地は晴れ。
<laughs> มันคือการที่เกมทำ motion ให้เหมือนกับนักเตะเลยนะครับผมแต่ดูเหมือนว่าภาค eFootball เนี่ย motion special motion หรือว่าการเคลื่อนที่ movement ต่างๆของนักเตะที่มีความพิเศษในตัวเนี่ยถูกตัดออกไปนะครับผมสังเกตการเลี้ยงบอล dribbling ของหลุยส์ฟิโก้ก็ไม่ได้หลังค่อมเหมือนกับภาค PES หรือว่า
今のゴールですが、中盤で奪われての展開でしたね。
ภาคเก่าๆแล้วนะครับผมอันนี้สิ่งที่น่าเสียดายนะครับดูเหมือนว่าเอ้ยมันใช่หลุยส์ฟิโก้ตัวจริงหรือเปล่านะ
ボールを奪った瞬間。
ベンゼマ、
ถามว่ายืนฝั่งไหนดีซ้ายหรือขวาดีผมว่าได้หมดแต่หลักๆเนี่ยผมเน้นยืนขวานะครับเพราะว่าถ้าขวาปุ๊บเนี่ยมันจะคุ้นเคยมากกว่าเนี่ยจังหวะ
マドリーマルティン、カウンターを仕掛けていきます。スペースへ、フィーゴへ。フィーゴ。
turn มา turn
ここはつながりません。
มันไม่ได้กินเหมือนกับ patch ที่แล้วอะเฮ้ยจังหวะ turn จังหวะ
スルーパスを狙う。
double touch เนี่ยมันลดศักยภาพลงไปเยอะลงเลยฮะแล้วก็เรื่องของ
サイドのスペースを使いますが、タイミングは合いま
pressure การจิ้มบอลมันดีขึ้นเนาะกลุ่ม pressure มันศักยภาพดีขึ้นนะอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับพฤหัสนี้มีอัปเดตหรือเปล่านะครับผมเรื่องของ
クロス上げる。
gameplay ปรับเป็นยังไงนี่จังหวะหมุนตัวนะครับผมเปลี่ยนทิศทางแล้วก็เปิดเข้าไปให้กับกองหน้านะครับก็เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับใครที่สายเปิดนะครับหรือว่าจะหลุดเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็ยิงด้วยตัวเองก็ได้ครับผมหรือว่าจะล็อกจะเลี้ยงจะปั่นก็ได้ดูช็อตนี้ทีนึงครับพลิกแล้วหมุนแล้วเปิดเข้าไปแล้วควิดลูกนี้
裏へのスルーパス。
แน่มันต้องเล่นแบบนี้ฟิโก้นะครับบางทีถ้าเราเล่นเบคแฮมไปเลยจ๋าๆเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเน้นเปิดใช่ปะแล้ว meta
だが、ここはクリアの対応。ベッカムからジョルディ・アルバ。さあフィーゴ。
流れを続けたいですよね。
เปิดมงมันอาจจะไม่ได้จ๋านะตอนนี้ใช่ปะแต่ถ้าเกิดว่าคุณยังมี
ベンゼマへ。
ゴールのところパス。
การ หลงไหลชื่นชอบในการเปิดมงแต่ก็อยากจะตัดเข้ามายิงด้วยนะครับหลุยส์ฟิโก้ตอบโจทย์เลยนะครับผมมี
ベリンガム。
pinpoint อยู่แล้วไม่ต้องใส่ skill อะไรเพิ่มด้วยนะครับลูกคุกคิกคุกคิกในกรอบเขตโทษเนี่ยบางทีต้องวัดดวงว่ะ
ベンゼマへ。
ผมเซ็งตรงนี้แหละบางทีต้องวัดดวงกับบอลกระฉอกแล้วต้องเข้าทางหรือเปล่าตัดเข้ามาด้วยไอ้เหลี่ยม
ベンゼマから左サイド。
ถ้าได้แข็งขึ้นอีกนิดนึงนะความแข็งแกร่งเนาะ
レバンドフスキ。
จะแจ่มมากๆนะครับผมอ้าวแบบนี้เปิดซ้ายได้เปล่า
スルーパス。渡ればチャンスですが、うまく間に合いませんでした。
วนเข้ามาเองแล้วก็ยิง ช้าไปนิดนึงช้าไปนิดนึงส่วน stamina นะครับก็มีหมดบ้างในช่วงท้ายเกม late game
さあ、キッカーはキャプテンフィーゴ。さあ、どこ を狙うのか。
แต่ไม่ได้หมดจนน่าเกลียดนะครับสามารถเล่นได้ตลอด 90 นาทีนะแต่ถ้าแมตช์ไหนมีหมดก็
いやー、今に
北澤豪さんです。
มีหมดก็หมดช่วงท้ายๆครับประมาณ
北澤さん、どうぞよろしくお願いします。
5 นาทีสุดท้าย 10 นาทีสุดท้ายนะครับผมนาที 70 ก็ยังสามารถเล่นได้อยู่นะครับผมมาจังหวะจี้เข้าใส่เป็นยังไงนะครับ
はい、よろしくお願いいたします。
まずファーストハーフ
จี้เข้าใส่จี้เข้าหาจี้เข้าใส่จี้เข้าหายกนะยกนะยกหลังแล้วก็เลือกแล้วปั่นลูกเนี่ยห่อแป๊กไม่เฉย
見ていきましょう。マル
โอ้ไปใส่ skill shooting ก็ดีนะครับ
では後半見ていきましょう。
dribbling long leg
45分で全てが決まる わけですから、
shooting อะไรได้ rising shot มาแล้วครับมาด้วยความคล่องๆมาแล้วครับผมมาแล้วครับจี้เข้าใส่จี้เข้าหาเอาใส่เกียร์
もうこの試合のことだけを考えてね。
R ใช่ไหมเสียเกียร์ R ก็กระตูมเข้าให้
自らドリブルで切り込んでのシュートでした。
น่าเสียดายน่าเสียดายช็อตนี้
まあ彼にボールでしょう。
เอาจริงๆคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเน้นจุดเด่นของลุยฟิโก้นะครับเรื่องของการเล่นการล็อกอะไรนี้เนี่ยก็
この辺りがキーになってくると思うんですけどね。
抜けてくる。
พยายามที่จะล็อกจะเลี้ยงบ่อยแล้วนะครับแต่มันติดเท้าแล้วมันแบบป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะครับบอลหลุดเท้ามันไม่เหนียวมือไม่นุ่มมือเหมือนกับ
現地は晴れ、少しの中行われるゲームです。
patch เก่าๆวันนี้ผมไม่ได้โทษ
このゲームの解説は元日本代表。
patch อย่างเดียวนะอาจจะเป็นเพราะเครื่องร้อนด้วยนะครับมันมีหลายปัจจัยนะครับผมอินเทอร์เน็ตฝั่งเราฝั่งตรงข้ามนะครับถ้ามันหนืดๆหน่วงๆก็เลี้ยงไม่คล่องนะครับผมเครื่องร้อนนะครับผมไอตัว Touch screen มันไม่ดีนะครับผมก็ล็อกอนาล็อกมันก็ไม่ดีนะครับผมแต่ว่าถ้าเราเล่นแบบไม่ได้ล็อกไม่ได้เลี้ยงอะไรครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวที่ดีได้เลยนะครับเป็นตัวอะไรเป็นตัว backup คุณก็ได้ถ้าเกิดไม่ใช่ลูกรักของคุณนะครับดูแหวกไปแ
さあマドリー・チャマルティン、シュート。キーパーが弾いたボール、うまく詰めました。
キーパーからのこぼれ球をイメージできてたんですよね。
หวกแหวกไปแล้วก็ตุ้ม ผมพูดถึง backup เลยไม่
の判断を。
セカンドボール、
ได้หมายความว่าต้องเป็นตัวสำรองเสมอไปนะผมหมายความว่าเราสามารถตั้งเล่นเป็นปีกซ้ายก็ได้
スペースに出す。このスルーパスは通りません。
ปีกขวาก็ได้นะครับถ้าปีกซ้ายคุณไม่ฟิตคุณเอาลูฟิโก้โยกไปนักเตะ
さあフィーゴ、フィーゴからのクロスからロドリゴ。
แบบนี้นะมีประโยชน์กับทีมมากๆนะครับผมไม่ต้องเปลืองสล็อตในการที่จะต้องหาตัวนู้นตัวนี้
フィーゴ、
หลายๆตำแหน่งนะครับผมพลิกไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้ว
左から上がっていきます。自分で行く。
หลังคอมบ้าหลังคอมมานิดนึงนิดนึงนิดนึงมีนิดนึงแต่ก็ยังไม่เหมือนเดิมนะครับ
上げてくる、どうだからベンゼマ、
เอามาเล่นฝั่งซ้ายก็เปิดได้นะครับมันจะไปเข้าเท้าซ้ายก็เปิดได้นะครับไม่ได้ขี้เหร่ด้วยนะบางทีแต่มันบางทีมันฝืนเปิดแบบ
ベンゼマから左へ。抜けるか。これはさあ笛が鳴りました。
เอาใส่ curler นะ <laughs> ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับส่วนตัวชอบไหม
という選手にとっても監督にとっても
ถ้าเอาส่วนตัวนะครับผมชอบหลุยส์ฟิโก้อยู่แล้วนะครับผมลุยคอสตาเนี่ยในยุคโปรตุเกสยุค
最高の結果になったんじゃないですかね。はい、ありがとうございます。冷静にプレーして結果に結びつけてきましたよ。
2000 เนี่ยโคตรชอบอยู่แล้วนะครับผมเปรียบเทียบเล็กน้อยนะครับกับร่างเก่านะครับร่างเรอัลมาดริดเหมือนกันนะครับเป็น winger เหมือนกันตำแหน่งก็เหมือนกันนะครับผมแต่ที่ต่างกันนะครับคือ stat นะฮะดูนะฮะ103กับ99 แน่นอนว่ามันต่างกันอยู่แล้วนะครับผมดูข้างบนก่อนนะครับ dribbling ดูดิโอ้โห โดยเฉพาะ tight possession นะครับนี่เป็นความหวังของผมเลยนะผมเห็นค่าพลัง 2 อย่างนี้มันต้องติดเท้านะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับเดี๋ยวลุ้น patch หน้าอีกทีนึงนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับส่วน lofted pass นะครับตรงนี้ก็ดีกว่านะครับผมใครที่ชอบหลุยส์ฟิโก้ไว้เปิดนะครับผมร่างใหม่เปิดแม่นกว่าด้วยนะครับลูกโค้งโค้งกว่าด้วยนะครับผม speed มากกว่านะแต่ speed ต้นน้อยกว่านะครับผม balance มากกว่าถึงบวก8แล้วก็ทำเป็นสีฟ้าได้ด้วยเมื่อกี้นี้นะครับแต่ stamina ลดลงนะแต่ว่าไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับมีแค่บางแมตช์นะบางช่วงอาจจะต้องมีหมดนิดนึงนะครับผมแต่อย่างที่บอกไปแล้วก็ใกล้หมดเวลาแล้วล่ะต่างกันครับต่างกัน skill มีต่างกันด้วยนะร่างเก่าไม่มี through passing นะครับยอดมากมันยอดมากมันยอดกว่าร่างเก่าอยู่แล้วสำหรับลุยฟิโก้นะครับขอบคุณคุณก๊อฟด้วยนะครับที่ให้ยืม ID รีวิวนะฮะใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบน เพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
まずファー ストハーフ見ていきましょ
I strive just to say I'm
う。マドリー・チャマル裏を狙っていきます。
ポイント変えますよ。
alright.
フィーゴ、
And for the first time in a long time, I'm alright.
抜けるか。
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same.